เริ่มเรื่องมาไอ้พระเอกเนี่ยก็มาดูยาที่หายไปอีลูกน้องมันก็พูดเหมือนว่ามันจะอยู่ที่นี่มาตลอด3วันเลยครับพระเอกเนี่ยนางก็ได้พูดว่าดูท่าเจ้านี่คงไม่ได้ต้องการขโมยยาหนีไปพระเอกเนี่ยนางก็สันนิษฐานว่าเป็นฝีมือของแก๊งจุนโฮแน่นอนลูกน้องเนี่ยนางก็พูดเสริมว่าหมายถึงจินกรเหรอครับภาพมันก็ได้ตัดมาไอ้พระเอกเนี่ยก็มาหาอีจินกรอยู่ที่ห้องเนาะไอ้พระเอกมันก็พูดว่าไปจุดไฟเผาตึกแก๊งจุนโฮซะถ้าคนในแก๊งตายเพราะไฟไหม้หลายสิบคนฉันจะนับว่านายกลับเข้ามาเป็นสมาชิกของแก๊งอีกครั้งอีพระเอกนางก็พูดเนาะทุกคนก่อนที่จะไปอีพระเอกมันก็พูดต่อว่าฉันจะรอดูอีจินกรนางก็พูดกับพระเอกว่าขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผม
นะ
ผมจะไปจัดการให้เรียบร้อยพอพระเอกนางเดินออกจากห้องมาอีลูกน้องที่รออยู่ข้างนอกเนี่ยนางก็ถามเนาะจะปล่อยไปจริงๆหรอครับถ้าเขาหนีไปจะทำยังไงอีพระเอกนางก็ตอบว่าฉันไม่สนภาพนั้นก็ได้ตัดมาตอนนี้นายเอกเนี่ยกำลังล้างจานอยู่เลยพระเอกนางก็เดินมาหานายเอกเนาะอีพระเอกนางก็ยิ้มหัวเราะใหญ่เลยแล้วก็พูดว่าไปกันนายเอกก็งงไปไหนครับอีพระเอกนางก็พูดเนาะห้องไงมันหนาวนายเอกนางก็ปฏิเสธนางบอกว่านางจะทำงานให้เสร็จก่อนให้พระเอกเนี่ยไปรออยู่ห้องเลยอีพระเอกมันก็ไม่ยอมเนาะไม่เอาไปด้วยกันตอนนี้เลยสินายเอกนางก็บอกพระเอกไปเนาะมันเป็นงานของผมนะครับถ้าไม่ทำคนอื่นก็ต้องทำไปรอผมก่อนเถอะครับอีนายเอกนางก็พูดอีพระเอกมันก็ลุกขึ้นเลยแล้วก็ยื่นเงินให้กับอีผู้หญิง2คนที่นางทำงานด้วยกันเนาะแล้วก็บอกว่าช่วยทำงานแทนนายเอกทีเงินมาขนาดนี้ไม่รับไว้ก็คงไม่ได้สินะทุกคนนางก็บอกว่าโอเคค่ะจากนั้นเนี่ยอีพระเอกมันก็อุ้มอีนายเอกขึ้นบ่าแล้วก็เดินไปที่ห้องเลยฉ่ำๆเลิศๆภาพเนี่ยก็ตัดมาในห้องเนาะก็กอดนายเอกฉ่ำเลยทุกคนอีพระเอกนางก็พูดเนาะฉันคิดถึงนายพระเอกนางก็พูดต่อฉันคิดถึงนายมาตลอด3วันเลยแล้วก็ได้จูบกันแบบดูดดื่มนั่นเองทุกคนดูแล้วก็คงจะได้เย่มารุโกะกันนั่นเองแหละภาพเนี่ยก็ตัดมาจากตอนนั้นเองนะทุกคนก็คงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละเนาะอีนายเอกมันก็พูดเนาะเรื่องเป็นยังไงบ้างครับเรียบร้อยดีไหมอีพระเอกนางก็ตอบไม่ดีเละเทะเลยหายาเจอแล้วแต่ลูกค้าก็เทแล้วฝีมือของแก๊งจุนโฮแน่ๆพอคุยกันไม่ได้สักพักเนาะอีนายเอกมันก็พูดขึ้นแล้วถ้าเขาทำงานเสร็จแล้วกลับมานายท่านจะยังเก็บเขาไว้อีกไหมครับก็อีจินกรนั่นเองนะทุกคนพระเอกนางก็เลยถามว่าทำไมล่ะนายไม่อยากเอาไว้เหรอนายเอกนางก็เลยตอบไปว่าก็แค่ไม่ชอบนะครับอีพระเอกนางก็อธิบายนะทุกคนว่ามันยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ถ้ามาจากแก๊งจุนโฮจริงๆอีนายเอกก็ได้แต่คิดในใจว่าไม่อยากให้เขากลับมาเลยภาพเนี่ยก็ตัดมาอีกวันเนาะอีนายเอกก็เห็นว่าอีจินกรเนี่ยกำลังคุยกับป้าอยู่จินกรก็เปิดเผยท่าแท้ที่ปิดบังต่อหน้าไอ้พระเอกเนาะนางก็พูดเลยไอ้เด็กพิการนี่
อี อี
อีจินกรเนี่ยนางก็พูดต่อนะทุกคนแกชอบถูกซ้อมใช่ไหมล่ะ เอาให้ขาอีกข้างไปด้วยเลยดีไหมอีนายเอกนางก็พูดนายแตะต้องฉันไม่ได้ด้วยซ้ำอีจินกรเหมือนนางจะไม่พอใจเป็นอย่างมากเนาะแต่นางก็พูดอะไรไม่ได้นางก็เดินหนีไปเลยกระจอกนายเอกนางก็หันมาถามป้าเนาะว่ามันมาพูดอะไรกับคุณป้านั่นเองนะทุกคนอีป้านางก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกแต่อีนายเอกก็คือต้องการให้คุณป้าพูดให้ได้นั่นเองนะทุกคนนางก็อยากรู้เนาะอีป้านางก็พูดฉันบอกให้เขาออกไปจากที่นี่ซะป้านางก็พูดอีกเนาะดวงของเขาถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปจะต้องตายฉันเลยบอกให้เขาออกไปอีนายเอกนางก็งงเนาะตายแล้วมันจะทำไม
เวอร์
นางก็เลยถามป้าไปว่านี่ป้าเป็นห่วงจินกรอยู่เหรออีป้าเนี่ยนางก็ตอบเนาะไอเด็กบ้าตบปากเดี๋ยวนี้นะฉันจะเป็นห่วงเขาทำไมอีป้านางก็พูดเนาะว่าถ้าอีจินกรตายมันจะไม่ตายคนเดียวเพราะว่านายน่ะจะตายไปด้วยไงอาจินอีนายเอกก็คือตกใจเลยอีป้าเนี่ยก็บอกให้อีนายเอกเนี่ยไปเก็บของแล้วก็รีบออกจากที่นี่ซะเดี๋ยวจะไปบอกกับนายท่านเองว่าจะไม่มาให้เห็นหน้าอีกต่อไปอีป้านางก็พูดอีกเนาะรีบไปเก็บของเร็วอีนายเอกก็คือนางก็ไม่อยากไปนั่นเองนะทุกคนนางก็เลยพูดว่าแต่ผมไม่อยากออกไปนายเอกนางก็เลยคุยกับป้าว่าตอนที่มาที่นี่ป้าก็เป็นคนพามาแล้วตอนนี้ป้าบอกให้ออกไปอย่างนั้นเหรออีป้านางก็พูดเนาะฉันไม่คิดว่านายท่านกับจินกรจะกัดกินเส้นชีวิตนายแบบนี้ไงอีนายเอกนี่คือนางก็ตกใจมากๆเลยนายเอกนางก็พูดเนาะป้าคงคิดผิดแล้วแหละป้าเนี่ยนางก็ไปจับมือนายเอกเนาะแล้วก็แบบจะพาแบบไปเก็บของแต่ว่าอีนายเอกก็คือไม่อยากไปเนาะนางก็สะบัดมือออกแต่ว่าสะบัดแรงเกินไปอีป้าไปกองอยู่กับพื้นเลยจ้ามันก็ตัดมาเนาะทุกคนอีป้าเนี่ยก็คือต้องหอบขึ้นรถเพื่อไปโรงพยาบาลนั่นเองอีนางวูบนั่นเองนะทุกคนอีนายเอกนางก็อยากไปดูคุณป้าเนาะอีพระเอกก็เลยพูดว่านายไม่จำเป็นต้องไปหรอกอีนายเอกเนี่ยนางก็อยากจะไปเนาะอีนายเอกก็พยายามที่จะไปอีพระเอกก็เลยบอกว่าพวกเราไม่มีเวลามาทำอะไรแบบนี้นะมะยองจีนรีบไปแล้วเข้าอีพระเอกเนี่ยนางก็พยายามพูดเพื่อให้อีนายเอกสบายใจลงเนาะก่อนที่จะได้เข้าบ้านภาพเนี่ยก็ตัดมาที่ในห้องเนาะอีนายเอกก็พยายามนั่งจ้องโทรศัพท์เผื่อคุณป้าจะติดต่อมาพอติดต่อมาเนี่ยอีพระเอกก็ถามเนาะว่าคุณป้าเป็นยังไงบ้างกับอีลูกน้องเนาะอีนายเอกนางก็คุยกับป้าเนาะป้าเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บไหมป้าแกนางก็ตอบเนาะไม่เป็นไรหรอกนะตกใจมากใช่ไหมอีนายเอกมันก็พูดไปเนาะทุกคนให้ผมไปหาไหมอีป้าก็บอกว่าจะมาทำไมมาแล้วช่วยอะไรได้
ค่ะ หรอก กัน อีนายเอกมันก็งงเนาะว่าทำไมป้าถึงบอกว่าห้ามออกไปไหนแต่ก่อนหน้านี้คือป้าเป็นคนบอกเองว่าให้รีบออกไป
ภาพเนี้ยมันก็ตัดมาที่เช้าอีกวันนั่นเองนะทุกคนพระเอกนางก็พูดอาจินรีบเข้ามาสิป้าโทรมาแล้วอีนายเอกก็คือนางก็ดีใจเนาะป้าโทรมาหาแล้วอีนายเอกนางก็คุยกับคุณป้าเนาะอีพระเอกก็นั่งทำงานไปนั่นเองนะทุกคนพอคุณป้าวางสายไปอีพระเอกก็ถามว่าคุณป้าเป็นยังไงอีนายเอกก็ตอบเนาะพรุ่งนี้ถึงวันผ่าตัดแล้วแต่ดูไม่กังวลอะไรเลยผมนี่ใจเต้นเลยครับวันนี้เองก็เป็นวันเกิดของมายองจินทุกคนก็ร่วมสุขสันต์วันเกิดมายองจินเนาะอีพระเอกเนี่ยนางก็เอาของขวัญมาให้อีมายองจินด้วย
อี แล้ว
หลังจากนั้นสักพักอีนายเอกเนี่ยนางก็เอาซุปมาให้เนาะพออีพระเอกเห็นอีพระเอกนางก็ลากอีนายเอกออกมาเลยแล้วก็มาถามว่าทำไมไม่อยากอาหารล่ะอีพระเอกมันก็แอบดูแอบมองนั่นเองทุกคนอีนายเอกไม่กินข้าวเนาะเหตุผลที่นางไม่กินก็เพราะว่านางเป็นห่วงป้านั่นเองทุกคนเพราะว่าป้าเนี่ยจะเข้าห้องผ่าตัดแล้ววันพรุ่งนี้พระเอกเห็นนางเอกนางก็ไม่สบายใจเนาะนางก็เลยบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนางจะพาไปที่โรงพยาบาลอีนายเอกก็คือดีใจมากเลยนะทุกคนนางก็ขอบคุณครับขอบคุณนายท่านขอบคุณจริงๆนายเอกนางก็พูดต่อเนาะผมจะทดแทนบุญคุณนะครับถึงโอกาสนี้อีพระเอกมันก็เริ่มเลยนั่นเองนะทุกคนจู่โจมสิ่งนี้ทำให้อีพระเอกอึ้งก็คืออีนางเอกเข้าไปจุ๊บแก้มเนาะนางก็อึ้งไปเลยอีพระเอกนางก็พูดเนาะว่าแค่นี้จะพอเหรอค่ารักษาพยาบาลอีกนะอีนายเอกก็ถามเนาะว่านายท่านอยากได้เงินจากผมเหรอ
คือ อีพระเอก แต่
อีพระเอกมันก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ก็ได้พูดต่อว่าฉันจะไปเอาเงินจากนายทำไมอีพระเอกนางก็กระซิบข้างหูนายเอกเนาะฉันหมายถึงจุ๊บมันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอสำหรับการตอบแทนกันนะแต่เดี๋ยวนี้อีนายเอกก็คือปฏิเสธไปแล้วจ้านางก็ปฏิเสธเนาะแล้วก็เดินออกไปเลยทุกคน
แล้ว ภาพเนี่ยก็ตัดมาอีกรอบนึงนั่นเองนะทุกคน ตอนนี้ก็คนก็พากันเมาเรียบร้อยแล้ว อีพระเอกก็จูงมือนางเอกเนาะเข้ามาในห้องเนี่ย
พอ
อีพระเอกก็เริ่มกอดจูบลูบคลำเลยนั่นเองนะทุกคน แต่ว่าอีนางเอกเนี่ยมันก็เหลือบไปมองอยู่ด้านนอกเนาะ ก็เห็นคนเนี่ยยืนอยู่ นางก็ตกใจเนาะ แล้วก็ได้พูดออกมาว่า มีคนอยู่ข้างนอกครับ
เรื่องราวก็กำลังเจ้มจ้นเลยทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ เราก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็คือช้าอยู่แล้วก็อาจจะช้าไปอีกนั่นเองนะทุกคนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการตัดต่อนั่นเองเนาะคือโทรศัพท์ของเรามันไม่เสถียรสักเท่าไหร่นั่นเองนะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะบ๊ายบายจ้า